ต้มเรียบร้อยค่ะ ใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้เรียบร้อย เดี๋ยวแม่บ้านจะชิมให้ดู สดๆนี่แซ่บดีค่ะ ดูค่ะ ดูเห็ดขอนสนหลังบ้านออกแล้วค่ะ เห็ดขอนสนปีนี้นะคะ ออกเต็มค่ะ ใครอยากกินมาเด้อค่ะ มาเก็บเอาค่ะ หลายค่ะ หอม หอม นี่ค่ะ เอาไปหมกเนาะค่ะเนาะ เอาไปหมก เอาไปผัด โอ้ย คือจะแซ่บคัก ปะ ปะ จะพาเบิ่งพาเก็บบัดนี้ เนี่ย แม่บ้านออกเต็มเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเห็ดขอนสนเนาะค่ะเนาะ เห็ดขอนสนกำลังเริ่มเลยค่ะ โอ้ย ดีใจ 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 บรรยากาศ บนเขานั่นเลยค่ะ บนโขดหินนั่นค่ะ ออกเต็มแล้วค่ะ ตุ่มๆ น้อยๆ ทั้งนั้นเลย ปะ ขึ้นไปเก็บกันเลยจ้า โชคดีอะไรจะขนาดนี้ ก้าวออกมาจากบันไดหน้าบ้านหลังบ้าน ก็ได้กินเห็ดตามฤดูกาล ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดขอนสนนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เป็นช่วงเห็ดขอนสนค่ะ เนี่ย หลังบ้านออกเต็มค่ะ เฮ็ดจั่งใดจะกินทัน เห็นไหม มีแต่อวบๆ เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บแล้วก็ไปตัดขาเลยเนาะค่ะเนาะ มา มาค่ะ เก็บ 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 เห็นไหมคะ ดอกขนาดนี้แม่บ้านชอบกินค่ะ ถ้าใหญ่ขนาดนี้แม่บ้านก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ เนี่ย ใหญ่ขนาดนี้แม่บ้านก็ไม่ค่อยชอบค่ะ แม่บ้านจะชอบในดอกตุ่มๆ เนี่ยค่ะ ออกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านเงาเดียวก็เหลือกินเลย เห็นไหม เดี๋ยวแม่บ้านจะถอนให้ดูเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเงาแบบ เนี่ยมันออกตามรากไม้นะคะ รากไม้ขอนสนเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย รากไม้ งามค่ะ มาค่ะ เก็บ เก็บ เก็บเยอะมากนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าจะกินทันยังไง จะกินทันเนาะ เพราะว่า อุ้ย ตัวถาดอวบเลย อวบมากตัวถาดตัวนี้นะคะ เอ้ย แม่บ้านก็กลัวอยู่นะคะ บ้านก็กลัวอยู่นะเนี่ย แม่บ้านบ่ได้เอาถุงมือมา เห็นไหมคะ อวบเลย แม่บ้านชอบเก็บเห็ดมือเปล่าอย่างนี้แหละค่ะ บ้านบ่ชอบเก็บใส่ถุงมือ บ่ถนัด โอ้ย ดอกหลุด ดอกหลุดก็บ่เอา ใส่ตะกร้าเลย ข้างบนนั่นก็ออกเต็มนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะตัดขาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเก็บข้างบนเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เก็บไปด้วยก็ตัดขาไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูดูดู แม่บ้านก็จะเก็บเอาแต่ จุ่มน้อยๆนี่เนาะค่ะเนาะเนี่ยจุ่มน้อยๆนี่เต็มเลยค่ะพุ่นนะ กำลังเลยค่ะพุ่นนะ โอ้ยเรียงรายเลยค่ะเห็ดขอนสนนี่ดอกซำนี้เนี่ยนะคะ เนี่ยดอกประมาณเนี่ยเนี่ยจุ่มเนี่ยค่ะกำลังแซ่บค่ะ ดูดู เดี๋ยวเก็บให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปตัดขาด้วยกันนะคะนะ โอ้ยเต็มอยู่ค่ะเฮ็ดจั่งใดจะเอาหมดเนี่ย จะกินหมดวันนี้ยิ่งเก็บยิ่งเยอะ โอ้ยงามค่ะ นี่ดอกประมาณนี้นะคะ ดอกประมาณนี้นะคะ ถ้าดอกใหญ่ไปไม่อร่อยนะคะต้องเอาตูมๆอย่างนี้ค่ะ ต้องเอาตูมๆประมาณนี้นะคะ ดูค่ะเพื่อนๆจ้า เห็ดแบบนี้ก็เยอะมากค่ะเห็ดแบบนี้นะคะเนี่ย เป็นเชื้อราประมาณเนี่ยค่ะ ออกตามหลืบนี่ค่ะ ขาวๆเขียวๆนะคะเห็นไหม เห็ดขอนสนก็เยอะๆนะคะ เฒ่าเลยออกตอนใดไม่รู้เนี่ย โอ้ย อุ้ยดูกลุ่มนั้นค่ะ เห็ดขอนสนเยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครอยากกินมาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อเยอะมากค่ะณเวลาเนี่ย หลังบ้านเลย ตรงตีนเขานี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มไปหมดค่ะเห็ดขอนสน ตีนเขาเนี่ยค่ะริมรั้วเนี่ย ดูอย่าให้ดูอีกจุ่มนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่แต่เห็ดขอนสนทั้งนั้นเลย เห็นไหมเปิดออกจุลุจะละอยู่นะคะ มีแต่เห็ดขอนสน เนี่ย ว่าได้พูดเล่นนะคะเห็นไหม กอใหญ่มาก เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ งามค่ะค่ะเห็ดขอนสนเห็ดน้ำผึ้งขอนสน นะคะ เดี๋ยวไปเก็บเอาดอกตุ่มๆตรงนั้นเนาะค่ะนะเก็บเอาดอกตุ่มๆเพิ่น โอ้ยมองไปทางใดก็มีแต่เห็ดขอนสน ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลเห็ดขอนสนเห็ดผึ่ง หวานเห็ดผึ่ง ดอกใหญ่ๆนะคะนะ นี่แม่เพื่อนๆเห็ดตัวนี้นะคะ ออกมาประมาณเนี่ยค่ะ ตุ่มๆประมาณเนี่ย แม่บ้านรู้ยังก็เห็นใครเก็บอยู่นะเดี๋ยวแม่บ้านต้องไปดูในอินเทอร์เน็ตเลยเนี่ยตัวเนี่ย เยอะมากค่ะ เนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะบี้ให้ดู บี้ให้ดูข้างใน เนี่ยจะเป็นเส้นๆประมาณนี้ โอ้ยเก็บเอาเห็ดขอนสนดีกว่านะดอกตุ่มๆนะคะ โอ้ยเนาะ แม่บ้านจะเก็บเอาแต่พอได้กินนะคะเพื่อนๆค่ะเลือกเอาดอกน้อยๆประมาณเนี่ย ดอกใหญ่ๆประมาณนี้แม่บ้านก็บ่เอาค่ะบ่เอา แม่บ้านจะเลือกเอาแต่ดอกตุ่มๆเพิ่นค่ะ นี่ดอกขนาดเนี่ยกำลังแซ่บ เวลาต้มออกมาก็ได้ดอกน้อยหนึ่ง ดอกบ่ใหญ่มากแล้วค่ะเนาะ เนี่ยโอ้ยกำลังงามเลยเพื่อนๆค่ะ กำลังงามเลย เห็นไหม เห็นไหม ดอกขนาดเนี้ยแม่บ้านชอบค่ะ นี่ก็ใหญ่ไปแล้วนะคะ หากินง่ายเนาะค่ะเนาะเอาหลังบ้านเลยค่ะ หากินง่ายค่ะ ทางเดิน ทางเดิน โอ้ยงามค่ะ กวางก็กินนะคะเห็ดเนี่ย กวางก็ชอบค่ะ แม่บ้านก็ชอบ ดูดีๆนะคะเต็มอยู่ค่ะเนี่ยแม่บ้านมาเอาค่ะแม่บ้านพอ พอแล้ว เพราะว่าเยอะมากเลย เอาไปเยอะก็กินไม่หมดนะคะเอาเท่าที่เฮามีนี่แหละ เท่าที่เฮากินกินคนเดียวค่ะ โอ้ยเดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่เห็ดขอนสนพี่น้อง เดินออกมาหาก้าวก็ได้กินเลยเห็ด ที่ปัดดินเนาะค่ะเนาะ ที่เขามีแปรงมีด ตัดเห็ดโดยเฉพาะประมาณนี้แต่แม่บ้านใช้มีดธรรมดา เรียบร้อยค่ะ ได้เยอะเลยพอแล้วพอแล้ว เก็บมาหมดนะคะเก็บเอาเพราะจะได้ไป ต้มผัดเนาะค่ะเนาะต้มผัดเลยค่ะ หอม พอแล้วค่ะ ได้เยอะเลย กินไม่หมดแล้วค่ะแค่นี้ก็ได้ โอ้ย เห็ดเนาะ เห็ด บ่ต้องไปไกล เอาตามนี่ล่ะค่ะ หน้าบ้านหลังบ้านนี่ล่ะค่ะ เห็ดเผิ้งขาแดงก็ออกอยู่หน้าบ้าน เห็นอยู่สองดอกเมื่อเช้าเนี่ย เอาน้องหมาคุกกี้ไปเดิน เห็นอยู่ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับเก็บเห็ดขอนสนหลังบ้าน นี่ออกแล้วเพื่อนๆ ที่รักจ๋า